ขาวตาธรรมโมสันทิติโกะกาลิโกเอหิปัสิโกโอปะนายิโกปัจจตังทิตาโพวินโยหิติ สวากาตตาที่กุณโยขวะเสนาสยโยโยมคปะคปะริยาติวิโมคะพโทธรมโมกุรรกับตาาตตาทาริทารีวันธามะัหตมหารังวรธรรมมีตัง ธรรมโยสาพานินงสาระเกมมุตตะมังตุติยานุสติธานังวันทามิตังสิเรนะหังธรรมะสาสมิทาสโววัธรรมโมมมิกิสโร ธรรมโมทุกขาสกตาจาริธาตาจหิตาสมาณธรรมาสาหนิยาเทมีเจวิตันติทางวันทานโตหางจริสามีธรรมาเสวัสุธรรมตัง นาทิเมสระนังอัญญังธัมโมเมสระนังวะรังเอเตนะสัจจวะเจนะวะทายังสัตุสานีวันตมานีนะยังปัญญงปัสสุตังอิทา ซาเพปิอันตรายามีมาเฮสรงตาสเตจชะสังกาเยนาวาจายวาเจตสาวาธรรมีกุกขัมอังปกตังไมยายังธรรมโอปฏิฆานาตุอัจิยันตังการันตเรสังวริตุงวะธรรมี